ชีวิตคู่ของทรัมป์ได้พังหลังแพ้การเลือกตั้ง แล้วก็มีข่าวลือสะพัดว่าเมลาเนียนับวันเวลาหย่าขาดทรัมป์โดยเมลาเนียทรัมป์กำลังนับถอยหลังการเป็นภรรยาเป็นวินาทีจนถึงเวลาที่เธอสามารถหย่าขาดกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ และสื่อมวลชนหลายสำนักรายงานโดยอ้างคำบอกเล่าจากผู้ช่วยเก่าของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและของว่าที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐในข่าวประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันยี่สิบ แม้ว่าโจไบเดนตัวแทนจากพรรครีพับลิกันกวาดคะแนนเสียงคณะผู้เลือกตั้งได้เกินกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คนที่จำเป็นสำหรับการคว้าชัยชนะในศึกชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานของสื่อมวลชนหลักหลายสำนักและล่าสุดก็มีรายงานว่าทรัมป์กำลังพ่ายแพ้ศึกอีกด้านหนึ่งโดยสแตนดาร์ดซึ่งเป็นสื่อมวลชนของอังกฤษได้รายงานโดยอ้างคำบอกเล่าของสเตฟานีวอลคอฟซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยสาวของเมลาเนียทรัมป์ได้อ้างวอลคอฟซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยสาวของเมลาเนียทรัมป์ได้อ้างว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกำลังเจรจา Postnuptial Agreement หรือข้อตกลงหลังแต่งงานซึ่งจะมอบส่วนแบ่งทรัพย์สินของทรัมป์อย่างเท่าเทียมแก่บารอนลูกชายของเธอด้วยส่วนสื่อ Daily Mail ได้รายงานโดยอ้างคำบอกเล่าของโอมาโรซาเมนิโกนิวแมนอดีตผู้ช่วยทำเนียบขาวได้อ้างว่าชีวิตสมรส สิบห้า ปีของเมลาเนียกับโดนัลด์ทรัมป์นั้นสิ้นสุดลงแล้วถ้าเมลาเนียพยายามสร้างความอับอายอย่างที่สุดในการขอหย่าขาดจากเขาตอนที่เขาดำรงตำแหน่งเขาจะหาทางหนึ่งทางใดเพื่อลงโทษเธอโดยก่อนหน้านี้เมื่อราวสองปีที่แล้วมีข่าวลือหนาหูว่าชีวิตคู่และความรักระหว่างเมลาเนียกับทรัมป์นั้นไม่ราบรื่นและขาเตียงเริ่มสั่นคลอนอย่างไรก็ตามเมลาเนียให้สัมภาษณ์กับ เอ บี ซี News ในตอนนั้นเมื่อครั้งที่เดินทางเยือนสี่ชาติแอฟริกาเพียงลำพังโดยไม่มีสามีเดินทางไปด้วยและได้ปฏิเสธกระแสคือทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับชีวิตคู่ของเธอและก็ยังได้ยืนยันขาเตียงยังคงแข็งแรงดีอยู่ซึ่งในตอนนั้นนักข่าวได้ถามว่าเธอกับทรัมป์ยังดีอยู่ใช่หรือไม่เธอตอบว่าใช่พวกเรายังรักกันดีและก็เคยมีข่าวว่าเมลาเนียไม่ได้คาดหมายว่าสามีของเธอจะคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ด้วยและในตอนที่ได้ยินข่าวว่าเธอและสามีต้องย้ายเข้าไปอยู่ในทำเนียบขาวเธอกลับร่ำไห้ออกมาและมันไม่ใช่น้ำตาแห่งความยินดีไมเคิล วอลฟเจ้าของหนังสือชื่อ Fire and Fury Inside the Trump White House ได้อ้างว่าคณะทำงานของทรัมป์เชื่อว่าเขาจะพ่ายแพ้แก่ฮิลลารี คลินตันซึ่งเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตในตอนนั้นซึ่งเมลาเนียถึงกับร้องไห้และมันไม่ใช่เพราะว่าเธอมีความสุขในเวลานั้นเลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างในหนังสือโดยบอกว่ามันเป็นนิยายที่แต่งขึ้นมาเพื่อเรียกยอดขายนางทรัมป์สนับสนุนการตัดสินใจของสามีเธอในการลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีและในข้อเท็จจริงก็คือเธอยังยุให้เขาตัดสินใจเช่นนั้นด้วยโดยเธอมั่นใจว่าเขาจะชนะและมีความสุขมากตอนที่เขาตัดสินใจสเตฟานี กริสแฮมได้กล่าวไว้ สื่อมวลชนได้บอกว่าเมลาเนียได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีนั้นดีมาก อย่างไรก็ตามมีหลายครั้งระหว่างที่อยู่ต่อหน้าสาธารณะพบเห็นความเย็นชาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างชัดเจน แล้วก็ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ยื่นฟ้องดำเนินคดีกับวอลคอฟหลังจากที่เธอได้ออกหนังสือ Pocket Book แฉเรื่องราวส่วนตัวของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงห้ามเปิดเผยความลับ โดยเอกสารคำฟ้องของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้บอกว่าวอลคอฟซึ่งเป็นผู้แต่งหนังสือ เมลาเนีย and Me ที่เริ่มวางแผงเมื่อเดือนกันยายนได้ทำสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับภรรยาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเธอได้รับรู้มาระหว่างการทำงานเป็นอาสาสมัครภายในทำเนียบขาว โดยวอลคอฟเคยทำงานให้กับเมลาเนียในระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด และแม้เธอจะไม่ใช่ลูกจ้างของรัฐ แต่ก็ได้ลงนามในหนังสือสัญญาที่มีผลบังคับตามกฎหมายซึ่งเรียกกันว่า Gratuitous Service Agreement โดยสัญญาดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่าอย่างชัดเจนว่าเธอไม่สามารถตีพิมพ์ทำซ้ำหรือกระทำการอย่างอื่นอย่างใดที่เป็นการเปิดเผยข้อมูลแก่บุคคลหรือองค์กรได้รับอนุญาตไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนสำหรับหนังสือ Pocket Book ที่ใช้ชื่อว่า Melania and Me The Rise and Fall of My Friendship with the First Lady มีการให้ข้อมูลลับเฉพาะต่างๆนานาเกี่ยวกับอดีตนางแบบเชื้อสายสโลวีเนียวัย ห้าสิบ ปี ซึ่งโชคชะตาได้นำพามาให้เป็นภรรยาของมหาเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ชาวอเมริกันก่อนที่จะก้าวสู่ตำแหน่งสุภาพสตรีเบอร์หนึ่งของสหรัฐอย่างไม่คาดฝัน โดยหนังสือเล่มนี้บรรยายถึงบุคลิกของเมลาเนียว่าเป็นคนกระตือรือร้นและกล้าตัดสินใจมากกว่าที่หลายคนคิดนัก ทั้งยังเล่าถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นระหว่างเธอกับอีวองกาทรัมป์ถึงขณะที่เมลาเนียเคยเรียกลูกเลี้ยงสาวคนนี้ว่านางงูพิษ ทั้งนี้วอลคอฟได้ถูกไล่ออกหลังจากเกิดกรณีอื้อฉาวเกี่ยวกับเงินทุนหลายล้านดอลลาร์ที่ใช้สำหรับจัดพิธีสาบานตนเองของทรัมป์เมื่อเดือนมกราคมปี